Audio Jungle.
วันนี้มันมีโลกอีกโลกหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญเนี่ยไม่ไม่น้อยไปกว่ากันก็คือในขาฝั่งโซเชียลมีเดียนะคะอันนี้คือโลกในโลกเดิมที่เป็น ยุค ที่ไม่มีโลกของออนไลน์เข้ามานะแต่พอวันมีออนไลน์เข้ามาปุ๊บนะโดยเฉพาะโซเชียลมีเดียนี่แหละมันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเห็นไหมคะมีอะไรโผล่ขึ้นมาตึดึงตรงนี้สีสี นะคะคำนี้ถูกนิยามโดยนะคะ Google นะเขาบอกว่ามันเป็นพฤติกรรมนะของคนที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ วันนี้นี่เห็นโฆษณาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเดินไปซื้อที่ร้านเลยป่ะคะ ไม่เนาะใช่ไหมคะอันแรกคือเราทำอะไรเอ่ยเราก็เข้าไปที่ ไปถามเพื่อนอาจจะถามง่ายสุดคือบางทีก็ขี้เกียจดูรีวิวใช่ไหมคะก็อาจจะถามเพื่อนบน Facebook บ้างก็จะมี moment ตรงนี้โผล่ขึ้นมาก็คือเราอ่ะเข้าไปอ่านเข้าไปอ่านเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ณ stage นี้นะคะ เข้าไปดูเสร็จปุ๊บนะตอนแรกเราอาจจะชอบ Product B เห็นโฆษณา Product B อยู่นะแต่ว่ามี Product C เนี่ยโผล่เข้ามาบอกว่า อันเนี้ยดีกว่า B ปรากฏโดนกระชากแล้วเมื่อกี้อยู่ดีๆแบบเอ้ยดูสนใจ B ปรากฏมีมีตัว C โผล่เข้ามาโดนกระชากไปแล้วนะกลายเป็นไปสนใจ C สุดท้ายไปซื้อของที่ C ซะงั้น นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงจุดนี้นะมีความสำคัญมากๆนะไม่ว่าจะบนโลกออนไลน์นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรมันเกิดเพราะว่าคนเนี่ยเขาไปมีประสบการณ์การใช้สินค้าตัวนั้น คนมันมีประสบการณ์การใช้สินค้าตรงนั้นแล้วก็กลับมาพูดกันต่อนะคะบนโลกโซเชียลมีเดียบนเว็บบอร์ดบนฟอรัม
Audio Jungle.